พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วไปเลย นี่ให้บังปอนโดดนะไป วิ่งดิไปเลย
เอา ระวังตะปู
โดดสิเอากลัวอะไรเนี่ย
ไม่เอา พร้อมกันนะ
วิ่งพร้อมกันนะ
ต้องระวังตะปูด้วย
ระวังตะปูนะ1 2 3น้ำท่วมหัวนะครับ หัวเข่า
ให้ลงมา
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนเย็น พระอาทิตย์สวยนะน่ะ
เดี๋ยวโดดอีกช็อตนึง
ไหน ขึ้นไปโดด จะโดดต้องระวังตะปูกันด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้ดูปังปอนก่อน วิ่งไกลๆหน่อย โอ้โห มีนก มีนก พร้อมยัง one two go
น้ำโคตรลึกเลย
น้ำลึกมาก
ก็เย็น
แค่นี้ท่วมหัวเลย เดี๋ยวให้บังปอนโดดมา
ต่อไป
ตีลังกาได้เปล่า
ให้น็อตโดดนะครับผมน็อตพยายามโดดนะครับ
ไหนเดี๋ยวลองโชว์ตีลังการอบนึงก่อน
ไม่เอา
เอาลองก่อน ลองก่อนไป
อะไรครับเนี่ย
มีคนเล่นอยู่นู่นนะ
ไม่กล้าตีอ่ะ
ขอม้วนหน้า ขอม้วนหน้า
ไม่เอา
ได้เปล่า
ไม่เอา ไม่ได้ครับแน่ดูก่อน
เอา <laughs> ลองก่อน ม้วนหน้าก่อน
ไม่เอา
หนึ่งช็อต
ม้วนไม่เป็น
เอามาก่อนเห็นอยู่ไปหนึ่งช็อตก่อน
เอ๊ะ ไม่เอา
เอาปอนโกโปอะไรเนี่ย
ไม่ได้แล้วครับผม
ม้วนหน้าก่อนหนึ่งช็อต
ไม่ไหวแล้วครับ
เอาลองก่อน วิ่งเลย
น้ำมันตื้นหรอครับเนี่ย
เอากล้าหรือเปล่า
ไม่เอา
ขอก่อน ขอก่อน
ให้คุณ Nos Saksiam โดดได้ดูก่อนนะครับผม
ไวๆม้วนไม่เป็น
ผมก็ไม่เป็นอะ
เอาเมื่อก่อนเห็นม้วนอยู่ ลองดูดิม้วนไหวเปล่า
เดี๋ยว ไม่เอาอะ
เอาไว้
ไม่เอา
น้ำลึกกลัวอะไร
ไม่เอาผมว่ายน้ำไม่เอาครับ
ม้วนก่อน หนึ่งช็อต ดูนะครับปังปอนไม่กล้า ปังปอนไม่กล้า โอ้โห เดี๋ยวลองม้วนบ้างดิ ม้วนได้เปล่า ม้วนไม่เป็นนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เอาละ
ไปดู
ลองพาดูใต้น้ำนี่มีอะไร
มีหอยปูปลา
พาไปดูใต้น้ำหน่อย มีปลาเปล่า เจออะไรไหม
ไม่เจอ
ลองงมหอยดิ
ไม่มีอะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศยามเย็น
เอาได้
ขึ้นมาเลย ไป
ไม่กล้าไปลึก
โหลึกแล้วเนี่ย พอละ มาถือ
มาแข่งกันดำน้ำดีกว่า
หนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้จะลองทดสอบกับบังปอนนะ
สอง เฮ้ย
ฮะ อะไร
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวนี้จะลองแข่งกับปังปอนว่าใครจะดำนานกว่ากันนะ
ไปหนึ่ง
1 2 3เอา
สอง
เดี๋ยว เมื่อกี้วิ่งยังเหนื่อยอยู่เลย ปังปอนโกงนะดูไว้ ปังปอนโกงโผล่ก่อน แต่ลองวิ่งจากชายหาดแล้วก็โดดดิ
เดี๋ยวเช็คก่อน
อ่ะไม่มีอะไร นนเพื่อนๆเล่นกันเต็มเลยนะ ไหนลองวิ่งโดดดิ เอาแบบสโลว์ได้ไหม เดี๋ยวดูนะดวงปอนโกโป วิ่งจากนู่นเลย วิ่งจากที่สูงดิ เอาเดี๋ยวดูปังปอนนะ
โอ้เกิน
มาวิ่งโดดพร้อมกันดีกว่า เดี๋ยววิ่งดูว่าใครจะโดดไกลกว่า เอายัง เอานะ ว่าใครโดด1 2 3น้ำจะเข้าหู เป็นไง